Nej, nej, jag kan.
สวัสดีค่ะ
Nej, nej.
แล้วก็ต้องกราบขอบคุณพี่ๆหลายท่านเนาะพี่น้องที่เพิ่นอยู่อ่านอร์เวย์ เพิ่นก็ได้มาเป็นพยานแล้วก็เอ่อค้นหาข้อมูลแล้วก็หลักฐานส่งมาให้สาวแหล่เนาะจ้ะ
สวัสดีจ้าทุกคน
Why?
พ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับสาวแหล่คนเก่าคนเดิม <laughs> เมื่อนี้อ่าพากันเข้าในเมืองจ้าพี่น้อง วันนี้จะพากันเข้าในเมืองเนาะเพราะว่าอย่างที่เพราะว่าสาวแหล่มีนัดกับคุณหมอ เกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบบีเนาะจ้ะพี่น้องเมื่อนั้นได้ไปเจาะเลือดแล้วบัดที่นี้งวดนี้หมอก็เลยสินัดไปฟังผลเนาะพี่น้องฟังผลแล้วก็ตรวจเช็คว่าไวรัสน่ะมันขึ้นหรือว่ามันลงหรือว่ามันหน่อยก็เก่านั่นนะพี่น้องแต่ว่าคันสิหายขาดคือจังสิบ่หายขาดดอกเนาะจ้ะพี่น้องตอนนี้เพราะว่าอย่างที่เพราะว่ายิ่งเฮาท้องหมอก็ยิ่งนัดเราบ่อยเนาะเพราะว่าเพิ่นย้านแบบว่าโรคน่ะไปติดกับลูกเนาะพี่น้องก็ยังลูก
มันไม่นะคะ
โอเคสวัสดีค่ะงามก่อน
จ้า อีกา
<laughs> สวัสดีครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวเรื่องกับวีซ่าถาวรเนาะสาแล้วก็ต้องกราบขอบคุณพี่ๆหลายท่านเนาะพี่น้องที่เพิ่นอยู่นอร์เวย์แล้วก็เพิ่นรู้จักข้อมูลที่สาวแหล่เว้าในคลิปก่อนน่ะเนาะพี่น้องเพิ่นรู้จักข้อมูลรู้จักอ่าว่าคันเฮาเซิกเป็นชั้นเรียนนักเรียนชั้นประถมหรือมัธยมนี่สามารถขอได้โดยที่บ่มีเอ่อรายได้ตามกำหนดที่กฎหมายเขากำหนดเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ได้ส่งแคปรูปอ่าหน้าจอเนาะพี่น้องส่งมาให้สาวแหล่เบิ่งส่งมาให้อ่าสาวแหล่ว่าเนี่ยมันสามารถเฮ็ดได้คือจังสาวแหล่ว่าอีหลีสาวแหล่บ่ได้เว้าจกตาพี่น้องเนาะพี่น้องบัดนี้เนี่ยคันสาวแหล่สิค้นหาเมื่อวานนี่ค้นหาเพื่อไม่ยืนยันว่าสามารถขอได้อีหลีสาวแหล่ก็บ่มีเวลาอีกอย่างนึงสาวแหล่ก็บ่ได้เก่งภาษาเนาะพี่น้องอ่านออกแต่ก็แปลบ่ออกเบิดทุกคำเนาะพี่น้องเพราะว่าก็ได้พ่องูงูปลาปลาว่าเถอะไปแต่ว่าก็สิเก่งแบบอ่านออกอีหยังทุกคำเนาะสาวแหล่ก็อ่านบ่ออกโอ้บ่แม่นอ่านออกอยู่พี่น้องแต่ว่าแปลบ่ออกทุกคำ <laughs> เว้าผิด ว่าที่นี่อ่า F C พี่ๆหลายคนเพิ่นก็เลยส่งมาให้ ว่าเนี่ยเนี่ยมันสามารถที่ได้อีหลีสาวแหล่เอาเอ่อ ให้เขาเจ้าเบิ่งก็ได้พี่ส่งไปให้แล้วเดี๋ยวเพิ่นก็ว่าเนาะอีกท่านหนึ่งเพิ่นก็เอ่อได้โพสต์ลงใน Facebook ให้เนาะ สาวแหล่ก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ ช่วยเนี่ย หาเนี่ยหลักฐานเนาะ ว่าสามารถขอได้อีหลี แล้วสาวแหล่ก็อยากเอ่อ ฝากถึงหลายๆคนนะจ๊ะพี่น้องที่ อยู่นอร์เวย์เนาะสาวแหล่บ่ได้เก่ง ดอกพี่น้องแต่ว่าก็คันถ้าเกิดว่าอันใดที่เฮา เอ่อค้นคว้าค้นหาแล้วพอรู้ข้อมูลแล้วหรือว่าอันใดที่สาวแหล่ลอง search ลองหาแล้ว ลองขอแล้ว มันได้อีหลีสาวแหล่ก็อยาก จะแชร์ให้พี่ๆหลายคนหรือว่าเพื่อนๆหลายคนที่อ่าเพิ่งมาอยู่หรือว่าจั่งใดจั่งซี้ ได้ขอวีซ่าถาวรเนาะพี่น้อง
สาวแหล่ก็ต้องขอบคุณเอ่อ F C ทุกๆท่านหลายๆเด้อจ้ะที่ช่วยเป็นพยานแล้วก็ส่งหลักฐานมาให้แล้วก็ช่วยเอ่อตอบคอมเมนต์เขียนคอมเมนต์มาให้แชร์ประสบการณ์ให้ หลายๆคนได้รู้ว่าคันขอวีซ่าแบบนี้น่ะมันขอได้อีหลีแล้วก็ มันบ่ได้จำเป็นเฉพาะว่าเราต้องมีงานเฮ็ดแล้วก็มีเงินเดือนประจำตามที่ กฎหมายเขากำหนดเนาะ
เอ้า หลับแล้ว <laughs> มาทางหน่อย <laughs> ขึ้นรถปุ๊บเป็นหลับปั๊บ <laughs> ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เอาอีหลาตื่นแล้วบ่ลูก ฮอดโรงพยาบาลแล้ว ตอนนี้ก็ หาหมอเสร็จแล้วนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับไวรัสน่ะเดี๋ยวสาวแหล่สิไปเว้าสู่ฟังในรถนะจ๊ะ อีหล่าเก่งแต่ว่าอีหล่าย่างเองบ่ลูก ไป
Skal vi gå og finne en
ผลตรวจออกมาแล้วจ้ะพี่น้องเว้าตอนในรถเนาะเมื่อกี้สาวแหล่สิเว้า มองกันออกจากโรงพยาบาลบัดนี้มันหนาวแล้วก็ถนนมันมืดนำเนาะจ้ะสาวแหล่ก็เลยมาเว้าตอนในรถคือว่าเอ่อหมอได้ตรวจผลเลือดแล้วแล้วก็ สรุปแล้วคือว่าเอ่อไวรัสน่ะลดลงเกือบครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตอนนี้เหลืออยู่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ลดลงหลายอยู่แล้วสาวแหล่ก็เลยถามเอ่อหมอว่าถ้าเกิดว่ามันบ่เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหมอบอกว่าเพิ่นอยากให้มันเหลือฮอด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่ามันก็ สาวแหล่ก็บ่รู้ว่ายามใดค่อยสิลดลงเนาะจ้ะพี่น้อง สาวแหล่ก็เลยได้ถามหมอว่า อ่าถ้าเกิดว่าบ่ลดลง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์จังซี้โอกาสที่ลูกในท้องน่ะจะติดเชื้อนำนะ มีหลายบ่หมอก็เลยบอกว่าเอ่อแล้วแต่ บางคนนะจ๊ะพี่น้องเด็กน้อยบางคนก็ติดบางคนก็บ่ติดแต่ว่าเอ่อน้อยที่สุดที่จะติดเพราะว่าคันแม่ได้กินยาซุมื้อเนาะจ้ะพี่น้องถ้าแม่ยังเอ่อได้รับยาอยู่ประจำเนาะแล้วก็ หมอก็บอกว่าจะพยายามซอยให้เต็มที่ให้หลายที่สุด เพราะว่าแม่กินยาแล้วเวลาลูกคลอดออกมาเพิ่นก็สิฉีดเอ่อวัคซีนกันไวรัสตับอักเสบบีให้นำเนาะจ้ะพี่น้อง
Det er lite sånn.
พี่เนยเลิกโรงเรียนแล้วนะคะแม่ก็กลับมาจาก ไปหาหมอพอดี ตอนนี้ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วนะจ๊ะพี่น้องสาวแหล่ก็สิเริ่มเฮ็ดแนวกินสู่ลูกสู่แฟนกินแล้วเพราะว่าเริ่มค่ำแล้วจ้ะพี่น้องที่จริงนะถ้าได้ค่ำดอกแต่ว่าอากาศเป็นมืดวะ <laughs> ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลาสิสวัสดีค่ะ นะ สวัสดีค่ะ
Nei, nei, jeg kan.
สวัสดีค่ะ
Hei, hei.